การแก้ไขรัฐธรรมนูญตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราวพาดหัวกันใหญ่โตครับ บอกว่าแก้ไม่ได้ บางคนบอกติดล็อกสองชั้น บางคนเชื่อมโยงไปเรื่องทางการเมือง ตกลง status ของการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันไปถึงจุดไหนกันแล้ว มันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยว News Digest อธิบายให้ฟังนะครับ ถ้าเริ่มต้นถ้าจำกันได้นะครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นนโยบายหลักของทั้งพรรคเพื่อไทย และก็ทั้งพรรคก้าวไกลในเวลานั้นที่หาเสียงเลือกตั้งในช่วงของการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถ้าจำกันได้อีก ตอนนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเหมือนฉันทามติเล็กๆของสังคมไทยเลยครับ เพราะว่าปมใหญ่ที่สุดก็คือการที่มีบทเฉพาะกาลที่กำหนดไว้ว่าสวที่มาจากการแต่งตั้งมีสิทธิ์ที่จะร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีได้ นั่นแปลว่าสวที่แต่งตั้งโดยคสช.มาร่วมเลือกนายก ก็ถ้าจำกันได้เป็นเหตุให้คุณพิธาไม่สามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ที่สุดแล้วรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ได้คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี คุณเศรษฐาเคยพูดด้วยซ้ำนะครับว่าคำสั่งแรกหรือว่างานแรกของการดำรงตำแหน่งนายกคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่สุดแล้วเลยมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งครับ ชื่อยาวเหยียดเลยแต่ว่าชื่อย่อๆคือคณะกรรมการศึกษาพิจารณาแนวทางการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ มีคุณภูมิธรรมเวชยชัยนั่งเป็นประธาน แล้วก็ได้ข้อสรุปออกมา สองสาม ข้อครับ ข้อแรกคือเขาจะมีการให้ออกเสียงทำประชามติถึง สาม ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกเนี่ยให้ทำประชามติก่อนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ครั้งที่สองคือทำประชามติหลังแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าหก ก็คือแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของการตั้งสสร และครั้งที่สามก็คือเมื่อสสรไปยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วค่อยเอาร่างนั้นมาถามประชาชนอีกทีนึง ส่วนมติที่สองของที่ประชุมคือออกแบบคำถามครับเขาออกแบบคำถามว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แก้ไขหมวดหนึ่งหมวดทั่วไปหมวดสองพระมหากษัตริย์แล้วก็ที่ประชุมคาดการณ์ว่าประชาชนจะได้เข้าคูหาครั้งแรกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าพร้อมกับการเลือกตั้งท้องถิ่นก็คือนายกอบจ.แต่ว่าที่สุดแล้วครับกระบวนการขั้นตอนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับที่ต้องตั้งสสรขึ้นมาร่างกันใหม่ทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะต้องผ่านด่านที่เรียกว่าสวสวปัจจุบันมาจากการคัดสรรหรือว่าการเลือกตั้งกันในกลุ่มอาชีพ สองร้อย คนไม่ใช่ สองร้อยห้าสิบ ที่คสช.แต่งตั้งแล้วนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ ก็กำหนดไว้ว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องใช้เสียงสวหนึ่งในสามจากจำนวนทั้งหมด สองร้อย ในปัจจุบันและถ้าท่านตามข่าวทางการเมืองเขาก็มีการว่ากันว่าสวส่วนใหญ่เลขกลมๆประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนจากสองร้อยคนเป็นสวสังกัดพรรคสีน้ำเงินนี่คือตัวแปรสำคัญรัฐธรรมนูญจะแก้ไขได้หรือไม่ฉันทามติต้องมาจากสวและสวที่กลุ่มเสียงส่วนใหญ่ในสภาสูงเป็นสังกัดของพรรคสีน้ำเงินเงื่อนไขมันอยู่ตรงนี้ ที่สุดแล้วล่าสุดเขามีการเสนอกฎหมายพรบประชามติสสประชุมกันเสร็จเรียบร้อยตอนแรกก็เถียงกันครับว่าจะให้มีการทำประชามติกติกาแบบไหนมีการเสนอสิ่งที่เรียกว่า Double Majority ก็คือคนที่มาออกเสียงใช้สิทธิ์จะต้องเกินครึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามตินี่คือล็อกแรกล็อกที่สองคือคนที่มาออกเสียงจะต้องเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งของคนที่งดออกเสียงด้วยอันนี้เรียกว่า Double Majority หรือว่าล็อกสองชั้นเลยทีนี้สสถกเถียงกันคุยกันรู้สึกว่าหัวเงื่อนไขแบบนี้มันเป็นไปได้ยากอย่างเลือกตั้งซ่อมที่พิษณุโลกล่าสุดก็ผู้มาใช้สิทธิ์ก็ไม่ถึงครึ่งหนึ่งอันนี้มันจะดูผ่านยากเกินไปก็เหลือล็อกเดียวก็คือปกติเลยให้คนมาใช้สิทธิ์เท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้าออกเสียงเกินครึ่งหนึ่งของคนที่งดออกเสียงก็ถือว่าผ่านความเห็นชอบแต่ว่ากฎหมายฉบับนี้ก็ต้องถูกส่งไปพิจารณาที่สวที่สุดครับสวมีการเขาเรียกว่าแปรยติให้กลับไปใช้สิ่งที่เรียกว่า Double Majority สสเห็นชอบไปอย่างหนึ่งสวแก้กลับไปแบบเดิมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทั้งสสสวตอนนี้ต้องมาตั้งกรรมาธิการศึกษาร่วมกันกินเวลาไปอีกสี่สิบห้าวันเป็นอย่างน้อยถ้าแปลง่ายๆก็สรุปว่าถ้าดูปฏิทินทางการเมืองการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับโดยการให้สสรตั้งขึ้นมาแล้วก็ยกร่างฉบับใหม่คงจะไม่มีทางที่จะเสร็จทันการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับเพราะว่าสวแทงสวนมาแล้วต้องมาตั้งกรรมาธิการศึกษาร่วมกันใหม่ทีนี้มันมีอีกแนวทางหนึ่งถ้าแก้ทั้งฉบับหรือว่ายกร่างใหม่ทั้งฉบับแล้วมันทำไม่ทันมันมีปัญหาทางรัฐธรรมนูญอยู่ก็มีการเสนอสิ่งที่เรียกว่าการแก้ไขรายมาตราอย่างไรก็ตามแก้ไขรายมาตราก็ต้องใช้เสียงสวหนึ่งในสามอยู่ดีแต่ว่าไม่ต้องเสียเวลาไปทำประชามติแก้ไขรายมาตราก็มีการเสนอทั้งสองพรรคครับทั้งพรรคเพื่อไทยและก็พรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยก็เสนอหกประเด็นพรรคประชาชนเสนอเป็นแพ็กเกจเจ็ดแพ็กเกจแต่ปัญหาใหญ่ที่ทำให้เกิดข้อถกเถียงในสังคมคือหนึ่งในการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรามีการเสนอแก้ไขในเรื่องเกี่ยวกับจริยธรรมซึ่งก็มีเสียงแตกทางสังคมว่าเหมือนนักการเมืองจะเอาผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้งเอาหมวดจริยธรรมจากรัฐธรรมนูญออกไปไม่มีการกลั่นกรองตรวจสอบเรื่องนี้เป็นที่ถกเถียงจนที่สุดพรรคร่วมรัฐบาลส่งสัญญาณโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยครับคุณอนุทินประกาศที่ทำเนียบรัฐบาลว่าจะเป็นนักการเมืองก็ต้องพร้อมที่จะถูกตรวจสอบ
ที่ชุดนี้เนี่ยก็ส่วน ส่วนใหญ่ พูดถึงว่าตัวหลักๆเนี่ยก็ยัง ดำรงตำแหน่งใน หน่วยงานความรับผิดชอบเดิมนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวม
ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขให้เอาหมวดจริยธรรมออกจากรัฐธรรมนูญในการแก้ไขรายมาตรา
นโยบายก็ คงเป็นการต่อยอด
ทั้งหมดทั้งมวลทำให้พรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำรัฐบาลต้องถอยในประเด็นนี้คือไม่แก้ไขรายมาตราแล้วขณะที่พรรคประชาชนถ้าดูสัญญาแล้วถ้าจะแก้ไขรายมาตราในประเด็นจริยธรรมเข้าไปด้วยซึ่งก็มีจุดร่วมเดียวกับพรรคเพื่อไทยนะครับ
ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี ดังนั้นเนื้อหาสาระในการแถลงข่าว ในนามของพรรคประชาชน นี้ ก็จะยืนบนพื้นฐานข้อเท็จจริง
แต่ว่าดูสัญญาแล้วจะไปต่อไม่ได้พรรคประชาชนบอกว่างั้นเอาประเด็นนี้ถอยออกไปก่อนได้ให้เหลือหกแพ็กเกจที่จะเดินหน้าให้แก้ไขรัฐธรรมนูญได้เพื่อความยั่งยืนทางระบบการเมือง
ที่เราทราบ จาก ข้อ สาระ ล่าสุด วันนี้ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนครับ ต่อการเลือก นายกรัฐมนตรีที่จะเข้าสู่การพิจารณา
นี่คือข้อเสนอของพรรคประชาชน ทำให้ที่สุดแล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงๆมีสองทางสองเส้นขนานกันอยู่นะครับเส้นหนึ่งที่ผมสรุปไปคือ ยกร่างใหม่ทั้งฉบับ อันนั้นต้องทำประชามติเพื่อจะตั้งสสรขึ้นมา ดูไทม์ไลน์แล้วตอนนี้ไม่น่าทันแน่นอนในการเลือกตั้งปี สองห้าเจ็ดศูนย์ แก้ไขรายมาตราแม้ว่าจะถอยเรื่องจริยธรรมไปแล้ว แต่อย่างที่บอกครับ การแก้ไขรายมาตราก็จะต้องไปขอเสียงสวหนึ่งในสาม ซึ่งสวหนึ่งร้อยห้าสิบ คนจาก สองร้อย คน ว่ากันว่าสังกัดพรรคสีน้ำเงิน การแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่ใช่ฉันทานุมัติของพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคประชาชนหรือว่าสสเพียงอย่างเดียว จะต้องไปขอเสียงสวซึ่งว่ากันว่าสังกัดกลุ่มก้อนทางการเมืองด้วย ถ้าสรุปเลยคือเส้นทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญในการเลือกตั้งปี สองห้าเจ็ดศูนย์ คงจะไม่น่าจะเกิดขึ้นครับ เพราะว่าทางการเมืองติดล็อกของสภาสูงที่คุมโดยพรรคการเมืองอีกทีหนึ่ง แต่ว่าอีกปัจจัยสำคัญที่นักวิเคราะห์การเมืองหรือว่านักการเมืองพูดถึงด้วยคือ แล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญประชาชนได้อะไร อย่าลืมว่าตอนแรกที่เขาอยากแก้กัน เพราะว่าสวที่มาจากการแต่งตั้งมีส่วนร่วมในการเลือกนายก คนรู้สึกว่าเลือกตั้งไปฉันไร้ความหมาย คะแนนที่กาไปก็ไม่มีความหมาย สวก็ไปแต่งตั้งได้อยู่ดี สองร้อยห้าสิบ คนมีอำนาจเหนือคนเป็นล้านคนในการเลือกตั้ง แต่ว่ารัฐธรรมนูญปัจจุบันนี้บทเฉพาะกาลส่วนนั้นมันหายไปแล้วสวไม่มีอำนาจเลือกนายกแล้ว มันทำให้สังคมลดแรงกดดันในการเรียกร้องที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วย พรรคประชาชนก็รณรงค์ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงๆแล้วมันทำเพื่อการแก้โครงสร้างทางการเมืองในระยะยาว แต่ดูเหมือนว่ากระแสตอบรับความกดดันจากสังคมอาจจะยังไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยการเลือกตั้งปี สองห้าเจ็ดศูนย์ มีความเป็นไปได้สูงที่เราจะต้องใช้กติกาเดิมปัจจุบันนี้ ส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเกิดขึ้นในรัฐบาลต่อไปสำเร็จหรือไม่คงจะต้องติดตามกันต่อไป และประชาชนมีส่วนสำคัญมาก ถ้าเห็นคุณค่าเห็นความจำเป็นในการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็จะช่วยกดดันฝ่ายการเมืองได้ แต่ถ้ายังรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกมีคุณค่าอะไร หมดที่เป็นปัญหานั้นก็หมดอายุไปแล้ว เพราะว่าสวแต่งตั้งนั้นสิ้นสภาพไปแล้ว อาจจะไม่ได้มีแรงกดดันมากพอ ที่สุดแล้วการแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้แค่ขึ้นอยู่กับสมการทางการเมืองของสสอย่างเดียวมันขึ้นอยู่กับสมการการเมืองสวรวมถึงประชาชนด้วยว่าอยากจะเห็นหน้าตารัฐธรรมนูญฉบับใหม่มากน้อยแค่ไหนครับ